สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองมูลการนะครับเกี่ยวกับมุมมองมูลการในการมองโลกและการใช้ชีวิตบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการนะครับคำสอนในพุทธศาสนา นะผมจะพูดถึงเรื่องจิตนะแต่วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องวิทยาศาสตร์ด้วยนะเพราะว่าหลายท่านนะในยุคสมัยนี้มีความเชื่อมั่นในทางวิทยาศาสตร์สูงตัวผมเองนี่ก็จบมาทางวิทยาศาสตร์นะครับจบมาทางวิศวกรรมไฟฟ้านะ เพราะนั้นก็มีความสนใจเรื่องวิทยาศาสตร์แล้วก็มีความสนใจเรื่องจิตด้วยนะในพุทธศาสนา ผมก็ได้ทำคลิปมาก่อนหน้านี้นะครับเรื่องของปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริก นะครับแสงทำตัวเป็นอนุภาคนะซึ่งธรรมดาแล้วแสงเนี่ยมันเป็นคลื่นนะแต่มันทำตัวเป็นอนุภาคได้นะครับในปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริก แล้วในทางกลับกันนะครับปรากฏว่าอนุภาคนะอย่างอิเล็กตรอนเนี่ยมันก็ ทำตัวนะ เป็นคลื่นเหมือนกัน นะคำถามก็คือจิตเนี่ยเป็นอะไรคือจิตเป็นอนุภาคหรือว่าเป็นคลื่นนะหลายท่านเนี่ยบางทีได้ยินได้ฟังมาว่าจิตเป็นคลื่นนะส่งกระแสจิตอย่างเงี้ยเป็นต้นนะจิตเป็นคลื่นนะผมก็เล่าสู่ฟังว่าจริงๆแล้วนะคลื่นกับอนุภาคเนี่ย นะนักวิทยาศาสตร์ทุกวันนี้มองว่ามันกลับไปกลับมาได้นะ มันเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้นะครับ นะระหว่างสิ่งที่เป็นอนุภาคอย่างอิเล็กตรอนเปลี่ยนเป็นคลื่นได้ สิ่งที่เป็นคลื่นอย่างแสงเปลี่ยนกลับเป็นอนุภาคได้เรียกว่าโฟตอนการเปลี่ยนกลับไปกลับมาเนี่ยแหละครับนะทำให้มันมีทฤษฎีที่ชื่อว่า duality คือทวิภาพของคลื่นและอนุภาค คือคลื่นแปลงเป็นอนุภาคได้อนุภาคแปลงเป็นคลื่นได้ คำถามคือจิตเราอะ มันเป็นคลื่นหรือเป็นอนุภาคนะลองหาคำตอบดู นะแต่ก่อนจะหาคำตอบในเชิงวิทยาศาสตร์ก็ดีในเชิงวิทยาศาสตร์ก็ดีนะครับก็ลองฟังคลิปผมดูก่อนนะซึ่งวันนี้จะมาชวนคุยกันต่อว่าจริงๆแล้วนะถ้าเรามองเรื่องของทวิภาพของคลื่นและอนุภาคหรือเรียกว่า duality เนี่ย นะเพราะฉะนั้นแสงซึ่งเป็นคลื่นก็แปลงเป็นอนุภาคได้ อนุภาคอย่างอิเล็กตรอนก็แปลงกลับเป็นคลื่นได้ แล้วเราเชื่อไหมว่ามนุษย์ วัตถุสิ่งของอย่างเราเนี่ยนะครับมันก็เป็นคลื่นเหมือนประเภทหนึ่งเหมือนกันนะครับ นะเขาเรียกว่าคลื่นสสาร นะก็เป็นคลื่นประเภทหนึ่งที่มีความยาวคลื่นที่สั้นมากนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันนะว่าเป็นยังไง นะจากทฤษฎีเรื่อง duality นะครับนะความที่กลับไปกลับมาได้ระหว่างอนุภาคกับคลื่นเนี่ย นะทำให้มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนะชื่อว่าเดอะบอยนะเดอะบอยเขาก็บอกว่า ไอ้ไอ้การที่อิเล็กตรอนเนี่ยมันเป็นคลื่นได้เนี่ยนะมันต้องมีลักษณะอย่างหนึ่งก็คือว่าวงโคจรหรือว่าการหมุนของอิเล็กตรอนเนี่ยนะรอบนิวเคลียสของมันเนี่ย นะมันจะต้องหมุนด้วยความยาวเส้นรอบวงอะนะครับ สอง พาย อาร์ ใช่ไหมความยาวเส้นรอบวงเนี่ยเป็นจำนวนเท่าของความยาวคลื่นมัน การที่มันเป็นอย่างนี้ได้เขาเรียกว่าอิเล็กตรอนจะต้องมีลักษณะของการเคลื่อนที่เป็นคลื่นนิ่ง คำว่าคลื่นนิ่งก็คือคลื่นที่นะเวลามันเคลื่อนที่ไปแล้วสะท้อนกลับเนี่ยผลรวมของคลื่นนะครับทำให้มันเกิดจุดนะที่มีลักษณะเขาเรียกว่าจุด node กับ antinode นะคือจุดที่มันมีจุดนิ่งกับจุดที่มันเคลื่อนไหว เพราะนั้นเดอบรอยเนี่ยก็ได้เสนอทฤษฎีนะบอกว่า นะไอตัว อิเล็กตรอนเนี่ยนะครับนะที่มันเคลื่อนที่ในวงโคจรเนี่ยนะมันเป็นคลื่นนิ่ง คือ ความยาวเส้นรอบวงของการเคลื่อนที่เนี่ยจะเป็นจำนวนเท่าจะเป็นจำนวนเต็มนะของความยาวคลื่นนั่นเองนะมันจากทฤษฎีนี้แหละครับทำให้เกิดสูตรขึ้นมานะเป็นสอง พาย r เนี่ยนะเท่ากับจำนวน n นะของ lambda lambda คือความยาวคลื่นนะครับวันนี้พูดถึงวิทยาศาสตร์นิดหนึ่งนะสำหรับท่านที่ไม่คุ้นเคยวิทยาศาสตร์ ก็ลองฟังสบายๆแล้วกันนะด้วยสูตรง่ายๆนะสอง พาย r คือเส้นรอบวงเท่ากับจำนวนเต็มของ lambda คือความยาวคลื่น นะของสสารในที่นี้คืออิเล็กตรอน ด้วยทฤษฎีนี้นะครับทำให้เดอบรอยเนี่ยนะมองหาความยาวคลื่นของสสาร ในกรณีที่สสารมีมวล m m นี่คือเป็นมวลหน่วยกิโลกรัมความเร็วของของมวลนั้นนะครับนะก็มีความเร็วเป็นเมตรต่อวินาทีทำให้สามารถหาความยาวคลื่นสสารนะคลื่นสสารก็คือคลื่นมนุษย์เนี่ยคลื่นวัตถุสิ่งของเนี่ยด้วยสูตรนะแลมด้าเท่ากับ s ส่วนด้วยโมเมนตัมจำง่ายๆแล้วกันนะแลมด้าคือความยาวคลื่นสสารเนี่ยเท่ากับค่าคงที่ตัวหนึ่งเขาเรียกว่าค่าคงที่ของแพลงก์นะหารด้วยโมเมนตัม เอ็ม วี คือมวลคูณกับความเร็วเนี่ยคือโมเมนตัม เพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือทฤษฎีซึ่งดูแล้วนะมันเหมือนกับเป็นเรื่องที่เพ้อเจ้อใช่ไหม เอ๊ะคนรถยนต์ ใช่ไหมต้นไม้เนี่ยนะครับมันจะเป็นคลื่นได้ยังไงใช่ไหมเนี่ยเวลาเรียนฟิสิกส์มากๆแต่มันเกิดขึ้นจริงนะครับในปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกก็ดีในปรากฏการณ์อิเล็กตรอนเกิดการเลี้ยวเบนก็ดีเราลองสมมุติกันนะครับว่าคนมีมวลแปดสิบกิโลกรัมวิ่งด้วยความเร็วห้าเมตรต่อวินาทีก็คือประมาณสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะมีความยาวคลื่นสสารเท่าไหร่ น่าสนใจไหมครับ เราเราท่านท่านเนี่ยสมมติมีมวลแปดสิบกิโลกรัมวิ่งด้วยความเร็วห้าเมตรต่อวินาที หรือประมาณสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมีความยาวคลื่น สสารเท่าไหร่นะครับก็เข้าสู่สูตรเลยฮะ สูตรของเดอบรอย ความยาวคลื่นสสารนะหน่วยเป็นเมตรก็เท่ากับค่าคงที่ของแพลงก์นะประมาณ หกจุดหกสองหก คร่าวๆแล้วกันคูณสิบลบสามสิบสี่ หารด้วยโมเมนตัมก็คือผลคูณระหว่างมวลของคนเมื่อกี้เนี่ย นะแปดสิบกิโลกับความเร็ว นะครับห้าเมตรต่อวินาที กดเครื่องเลขออกมาแล้วครับเพราะว่า นะความยาวคลื่นของสสาร หนึ่งจุดหกห้าหกห้า นะครับคร่าวๆนะคูณสิบยกลบสามสิบหก เมตรนะฮะฟังแล้วงงไหมฮะ หนึ่งจุดหกห้าหกห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสามสิบหก เมตรนะสำหรับท่านที่ไม่เรียนวิทยาศาสตร์มานี่โอ้โห เจอตัวเลขนี้แล้วงงนะฮะเพราะเป็นตัวเลขที่มันมีสิบยกกำลังลบสามสิบหก ถูกไหมเอาคิดง่ายๆฮะเอาล้านหนึ่งไปหาร เราก็เรียกมันว่าเป็นหน่วยพิโคเมตรพิโคก็แปลว่าหนึ่งในล้านล้านของเมตรพูดง่ายๆคือความยาวคลื่นมีค่าประมาณ หนึ่งจุดหกห้าหกห้า นะ เอ่อคูณสิบยังลบยี่สิบสี่นะพิโคเมตรถ้ายังไม่เข้าใจนะครับมาดูต่อ เอาหารทิ้งหมดเลยเลขกำลังเนี่ยมันคือ หนึ่งจุดหกห้าหกห้า ในล้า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 นหกตัวนะของเมตร เราคิดดูความยาวคลื่นนี่สั้นแค่ไหน ถ้านึกภาพไม่ออกนะครับ ไอลักษณะของคลื่นนะที่เกิดขึ้นเนี่ยนะอย่างเช่นคลื่นวิทยุคลื่นต่างๆเนี่ยเราดูความยาวของเสานะเสาอากาศที่เราใช้เนี่ยมันความยาวประมาณครึ่งเมตรถึงเมตรหนึ่งอ่ะนั่นคือความยาวคลื่นเนี่ย นะที่เรารับ ฟังทีวีวิทยุนะนะคือความยาวคลื่นประมาณสัก ศูนย์จุดห้า เมตรถึงเมตรหนึ่งแล้วคิดดูดิความยาวคลื่นของสสารมนุษย์เนี่ยนะครับ มันอยู่ใน นะ หนึ่งจุดหกห้าหกห้า ล้าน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 มันหนึ่งในล้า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 นหกตัว เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นบางทีวิทยาศาสตร์ก็ดูเหมือนความนะบ้าคลั่งเหมือนกันนะมันไอน์สไตน์ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีนะที่เปิดมโนทัศน์ว่าคลื่นนะมีทำหน้าที่เป็นอนุภาคได้นะลูกศิษย์ของเขาก็บอกอนุภาคก็ทำหน้าที่เป็นคลื่นได้ก็เกิด duality นะทฤษฎีที่เรียกว่าทวิภาคของคลื่นและอนุภาคนะคำถามคือจิตเนี่ยเป็นอะไร นะจิตเป็นคลื่นหรือจิตเป็นอนุภาคนะครับผมยังไม่ตอบปล่อยทุกท่านลองขบคิด แต่ดีกว่านั้นนะครับก็คือไปพิสูจน์ นะต้องไปพิสูจน์นะครับ นะเพราะฉะนั้นนี่ถ้าเราคิดว่าจิตคืออะไรแล้วเราก็ไปคิดตามทฤษฎีวิทยาศาสตร์ เอ๊ะ มันคือคลื่นหรือเปล่าหรือมันคืออนุภาค นะหรือว่าเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคลื่นหรืออนุภาคเนี่ยมันก็แปลงกลับไปกลับมาได้มันสามารถหาแลมด้าหรือความยาวคลื่นได้เพราะฉะนั้นจิตนี่มันเป็นคลื่นหรืออนุภาค เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ยอมรับว่าคลื่นอนุภาคเนี่ยมันแปลงกลับไปกลับมาได้ นะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าจิตเป็นยังไงเนี่ย นะเราลองศึกษาแนวทางคำสอนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกไปค้นหาดูสิจิตในตัวเองเนี่ย ไปดูการทำงานของจิตในตัวเองสิการใช้สมถะภาวนาวิปัสสนาภาวนาเนี่ยเพื่อเข้าไปพิสูจน์เข้าไปสังเกต นะเห็นการทำงานของจิต นะเมื่อเราไปสังเกตเห็นการทำงานของจิตเข้าใจการทำงานของจิต เห็นทุกข์ นะเห็นเหตุของความเกิดทุกข์นะเห็นความดับของทุกข์และเหตุถึงความดับของทุกข์ นะในการเข้าไปเฝ้าดู นะในดูจิตใจตัวเอง นะเฝ้าดูขันธ์ห้าตัวเองเนี่ย ในคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็คล้ายๆกับที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะเฝ้าสังเกตปรากฏการณ์ภายนอก เฝ้าสังเกตแล้วก็มาตั้งคำถามแล้วก็มาตั้งสมมติฐานแล้วก็ทำการทดลองแล้วก็สรุปผล มันกระบวนการเรียนรู้แบบวิทยาศาสตร์ภายนอกเนี่ยถ้าเราลองเปลี่ยนมาดูที่ภายในจิตใจเนี่ย มาเฝ้าสังเกตในจิตใจ นะมาพิสูจน์ในจิตใจตามคำสอนพระพุทธเจ้าโดยใช้สมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน ไปรู้เรื่องอริยสัจสี่ นะไปรู้เรื่องของปฏิจจสมุปบาทด้วยการเฝ้าสังเกตเห็นทดลองด้วยตัวเองภายในจิตใจน่าสนใจนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ